ดีครับสำหรับกิจกรรม วันวิชาการบูรณาการนะครับของกลุ่มสาระศิลปะดนตรีนาฏศิลป์และคณิตศาสตร์นะครับ กิจกรรมของกลุ่มสาระศิลปะดนตรีนาฏศิลป์นะครับ หนึ่ง การกัดสีเสื้อจากน้ำยา ซักผ้าขาวนะครับ สองนะครับการประดิษฐ์สิ่งของจากเศษวัสดุเหลือใช้ สาม มีการเล่นดนตรีสดร้องเพลงระหว่างทำกิจกรรม สี่นะครับมีรางวัลให้กับนักเรียนที่ชนะการแข่งขันนะครับจุดประสงค์นะครับหนึ่งเพื่อส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สองเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนำวัสดุเหลือใช้นะครับนำกลับมา reuse นะครับและนำกลับมาใช้ใหม่ สามเพื่อส่งเสริมการใช้ความคิดสร้างสรรค์ สี่นักเรียนสามารถนำองค์ความรู้ นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับสำหรับของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะครับก็จะมีกิจกรรมดังนี้คือนะครับหนึ่งออกแบบรูปทรงเลขาคณิตนะครับสองกัดสีเสื้อตามรูปแบบที่ได้ออกแบบไว้นะครับเป็นรูปทรงเลขาคณิตนะครับสามมัดผ้าตามแบบที่ได้ออกแบบไว้นะครับ จุดประสงค์นะครับหนึ่งเพื่อเชื่อมโยงคณิตศาสตร์กับชีวิตประจำวันสองเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้นำความรู้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับของกลุ่มสาระศิลปะ และกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ก็มีเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูเหมียวนะคะ วันนี้ครูเหมียวนะคะ จะพาเด็กๆทำ กัดสีเสื้อเนาะเป็นงานศิลปะ เอาเสื้อเก่ามาเป็นเสื้อใหม่ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำกันนะคะ เราต้องมารู้จักอุปกรณ์กันก่อน อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ พระเอกนางเอกของเราคือน้ำยากัด ผ้าขาวนะคะ น้ำยาพักซักผ้าขาวจะเป็นไฮเตอร์หรือไฮยีนยี่ห้อไหนก็ได้ นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้เนาะ แล้วก็มียางนะคะ ยางรัดแกงนะคะ ถาดสำหรับเทไฮเตอร์ลงไปนะคะ อุปกรณ์นะคะที่เป็นทรงกลมทรงสี่เหลี่ยมอะไรก็ได้นะคะ ที่หาได้ในบ้านของเรา ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคือถุงมือนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไฮเตอร์นะบางคนแพ้นะคะต้องใช้นะคะ ส้อมค่ะ ส้อมมาไว้หมุนนะคะ เราจะทำลายก้นหอย ฝาขวดน้ำก็สามารถใช้ได้ อันนี้ครูเหมียวใช้เป็นสเปรย์นะคะสำหรับฉีดเด็กๆอาจจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามสะดวกถังนะคะสำหรับรองเวลาเราหยดไฮเตอร์ลงไปหรืออสารที่กัดฟอกผ้าขาวเนี่ยลงไปมันจะได้หยดลงตรงนี้นะคะ ให้หยดลงนี้แล้วก็ถุงค่ะสำหรับอบผ้าที่เรา หยอดไฮเตอร์ลงไปแล้วนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีแค่นี้นะคะ ถ้าเด็กๆหาได้ตามบ้านนะคะ และที่สำคัญเสื้อค่ะ จะเป็นเสื้อใหม่เสื้อเก่าก็ได้นะคะ เสื้อเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เราใส่ไม่ได้แล้ว เราสามารถมาทำเป็นเสื้อใหม่ได้ สามารถทำเป็นรายได้สร้างรายได้ให้อีกทางหนึ่งของเราได้อีกนะคะ ไม้ไอติมที่เรากินเสร็จแล้ว อันนี้ไม้ไอติมที่เรากินเสร็จแล้วนะคะนะเราสามารถเอามาขึ้นรูปทำเป็นรูปต่างๆได้นะคะ เป็นสามเหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยม เป็นดาว เป็นเครื่องหมายคูณดอกจันจุดเคโอเคนะคะ แผ่นกระดาษอะไรก็ได้เราจะมาลองนะคะ เวลาเราปั๊มลงไป มันจะได้ไม่ทะลุไปอีกด้านหนึ่งนะคะ อุปกรณ์ของเรามีแค่นี้ เดี๋ยวเราจะไปลงมือทำกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เรารู้จักอุปกรณ์ในการทำแล้วเด็กๆไปเตรียมหรือยังคะเอ่อน่าจะเตรียมพร้อมแล้วนะคะ อุปกรณ์ของเด็กพร้อมแล้วของคุณครูก็พร้อมแล้ว ลงมือทำเดี๋ยวจะให้คุณครูส้มโอทำขั้นตอนแรกเลยว่าเราจะทำอะไรก่อนในรูปของวิชาคณิตศาสตร์นะคุณครูส้มโอนะ
ใช่ค่ะคุณครูเหมียวคะเดี๋ยวเรานะคะขั้นตอนแรกนะคะเราจะมาออกแบบนะคะโดยใช้รูปทรงเรขาคณิตต่างๆที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านนะคะอ่าอย่างเช่นแก้วน้ำพลาสติกแก้วนี้นะคะก็คือเป็นรูปทรงอะไรคะ
อ่า เอ๊ะทรงอะไรคะ
ทรงอะไรเอ่ยอ่าเป็นวงกลมนั่นเองนะคะอ่าเป็นวงกลมนั่นเองนะคะกับนะคะอ่าหรือว่าฝาขวดต่างๆที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านนะคะก็นำมาใช้ได้เช่นเดียวกัน นะคะอ่าไม้ไอติมนะคะเราก็จะเอามาทำเป็นอ่าต่างๆนะคะตัวต่างอ่ารูปทรงต่างๆอย่างเช่นสี่เหลี่ยมนะคะสามเหลี่ยมอ่าสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอ่าสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมหรือตัวอักษรนะคะอย่างเช่นตัว K
เอ
อ่าตัว T อ่าตัว N ตัว
ตัว N
N แล้วก็ตัว
N นะคะ
T อย่างนี้นะคะอ่าเราก็จะมีแบบหลายแบบมากมายเลยนะคะที่สามารถเอามาใช้ได้นะคะอ่าเป็นรูปทรงนะคะต่างๆเนาะหรือว่าจะเป็นเครื่องหมายนี้นะคะเด็กๆคะอันนี้คือเครื่องหมายอะไรในทางคณิตศาสตร์คะ เครื่องหมายอะไรเอ่ยอ่าเครื่องหมายดอกจันนะคะ หรือว่าเราแทน
ดอกจัน
การคูณในคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะอ่าอันนี้ที่เราจะเจอกันเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ อย่างแรกก็คืออ่า
เราจะเทนะคะ น้ำยาฟอกขาวนะคะ หรือซักผ้าขาวนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ลงในภาชนะที่เด็กๆเตรียมไว้นะคะคุณเหมียวก็เตรียมฝาถาดนี้ไว้นะคะ เทลงไปพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเทเยอะมากมายนะคะ เพราะเราไม่ได้ใช้เยอะนะคะอ่าพอเทเสร็จปุ๊บ อันนี้คือกระดาษนะคะที่เราจะมาลองนะคะ ใส่เข้าไปในตัวเสื้อนะคะ ใส่เข้าไปในตัวเสื้อเพื่อที่จะเวลาเราปั๊มหรือเราฉีดพ่นมันจะไม่ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะคะ วางให้พอดีเราจะอ่าเราออกแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับเราออกแบบเราจะวางรูปทรงรูปร่างอะไรของเราไว้ตรงไหนนะคะแล้วก็เอากระดาษรองตรงนั้นค่ะเชิญคุณส้มโอต่อเลยค่ะ
อ่าใช่ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเอาอ่ะฝาขวดนะคะหรือว่าขวดอ่ะแก้วน้ำต่างๆที่เรามีนะคะหรือว่าถ้าเด็กๆมีอะไรที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะอย่างเช่นไม้กล่องไม้ต่างๆนะคะต้องเป็นไม้นะคะอย่าเป็นอ่าอะไรที่มันเปียกน้ำแล้วมันยุ่ยนะคะกล่องเป็นกล่องพลาสติกหรือว่ากล่องไม้ก็ได้นะคะอ่าเอามาลองทำดูนะคะอ่า
อ่า
โดยที่เราจะเอาจุ่มลงไปในน้ำยาซักผ้าขาวนะคะ
อ่า
แล้วก็เขย่าเขย่านิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้
มันหยดเยอะเกินไป
น้ำมันหยดเยอะเกินไปนะคะอ่าแล้วก็มาปั๊มลงที่เสื้อเลยนะคะอ่าอย่างนี้
กดแน่นๆนะคะค่อยกดลงนิดนึงแช่ไว้สิบวินะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบวิครูเหมียวอาจจะเร็วไปนิดนึง
อ่า
แล้วก็ได้หนึ่งวงเอาออกเลยค่ะคุณสมโอค่ะอ่า
อ่าออกนะคะโอ้หยด
เวลาเอาออกต้องระวังนะคะ
ต้องระวังนะ
เราก็จะได้ลายใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะ
อ่าเราก็จะได้เป็นวงกลมหนึ่งวงอ่ะคุณเหมียวค่ะ
อ่าเห็นไหม อ่า ต่อไปจะให้เป็นวงกลมซ้อนทับกันไปนะคะ
อ่า อยู่ที่เราออกแบบนะคะ
อ่าปุ๊บเห็นไหมคะแป๊บเดียวค่ะ
เด็กๆว่าเด็กๆอยากได้แบบไหน
จะกัดสีแล้วนะคะ เด็กๆ แป๊บเดียวค่ะ
อ่า
ปึ๊บ นะคะ โอ้โห เป็นลายทางไปเลยค่ะ
อ่า
ปึ้ง นะคะ
เป็นวงกลมที่ซ้อนกันแล้วนะคะอ่าอยู่ที่เราออกแบบนะคะ เด็กๆว่าเด็กๆอยากได้รูปเลขาคณิตแบบไหน ถ้าเด็กๆมีกล่องสี่เหลี่ยมที่บ้านนะคะ ก็สามารถใช้กล่องสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ หรือว่าถ้ามีเป็นแก้ววงกลมก็ใช้วงกลมได้เช่นกันค่ะโอเคค่ะคุณเหมียวอย่าลืมนะคะ ใส่ถุงมือทุกครั้งนะคะ เพราะว่าน้ำยาซักผ้าขาวนะคะ มันสามารถทำร้ายเอ่อทำกัดผิวเราได้นะคะ ทำให้เป็นแผลนะ ระมัดระวังนะคะ
ต้องใช้แรงกดนิดนึงเนาะ ต้องใช้แรงกดนิดนึงนะคะ
อ่า
เพื่อที่จะให้มันซึมเข้าเนื้อผ้า อ่า เอาวงกลมเราพอแล้วค่ะ
อ่าวงกลมเราพอแล้วนะเด็กๆเห็นไหมคะ มันแป๊บเดียวมันก็ขึ้นรอยแล้วนะคะอ่าจะเป็นรอยวงกลมต่างๆ ต่อไปนะคะ เราจะเอาไม้ไอศครีมนะคะ ไม้ไอติมต่างๆที่เรามีนะคะอ่าไม่ต้องเป็นสีแบบนี้ก็ได้นะเด็กๆ ถ้าเด็กๆทานไอศครีมนะคะ หนูก็เก็บไว้นะแล้วเอามาใช้ได้นะคะ อันเล็กก็ได้นะลูก เราก็จะเอามามัดนะคะ เป็นรูปทรงต่างๆที่เรามีนะคะ อย่างอันนี้ครูออกแบบเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าใครเล่นโทรศัพท์บ่อยก็จะเป็นคล้ายๆสัญลักษณ์อะไรคะในโทรศัพท์อ่าสัญลักษณ์แฮชแท็กนั่นเองนะคะ คล้ายๆกันเนาะอ่ะเราก็จะเอามาวางนะคะ บนเสื้อของเรานะคะ สมมติครูโออยากได้ตัว A อ่ะชื่อ A ชื่อ F
อ่า
A F
อ่าอาร์เอฟ
อ่าชื่อ A F อ่าชื่อสมมติชื่อหนูตัวย่อ
อ่าเอเอฟนะคะ
A F นะคะแล้วเราก็จะเอาไม้ติมที่เราออกแบบมานะคะ มาวางบนเสื้อโดยที่เราจะเปลี่ยนวิธีการใช้น้ำยาซักผ้าอ่าซักผ้าขาวนะคะ โดยที่เอามาใส่อะไรคะคุณเมียว
กระบอกฉีดค่ะ กระบอกฉีดที่หาได้ ถ้าเด็กๆไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เราหยดได้นะคะ ไม่มีแบบคุณครูก็สะก็เอาอุปกรณ์อย่างอื่น ที่เอาใส่ขวดน้ำนะคะ แล้วก็เจาะรูก็ได้นะคะ เจาะรูนะ คุณเหมียวจะฉีดพ่นแล้วนะคะ
ตึ้ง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 
อ่า
อ่าต้องระมัดระวังใส่แมสนะคะ เด็กๆ หรือว่าใส่อย่าลืมนะคะ ป้องกันตัวเองนะ เพราะว่าน้ำยาซักผ้าขาวนะค่อนข้างมีกลิ่นแรงนะคะกลิ่นแรงมากๆเลยนะคะอ่า
กลิ่นแรงนะคะ
ถ้าเสร็จแล้วนะคะอ่ะอย่างดูที่เสื้อโคสิคะคุณเหมียวมันจะได้แบบไหนอ่า
เอ้ ย นี่คือเราเอาเอาใบไม้นะคะ มาวางไว้แล้วก็ฉีดพ่นนะคะ เป็นละอองก่อน
อ่า
รอยที่เราทับไว้เอาใบไม้วางทาบไว้เนี่ย มันจะไม่เกิดการกัดสี มันจะกัดสีรอบๆนี้เลยนะคะ
อ่า
เห็นไหมคะใบไม้เป็นเป็นรูปทรงอะไรคะใบไม้เนี่ยเป็นรูปทรงอะไร
เห็นไหมเอ่ย เป็นรูปทรงอะไร
ทางคณิตศาสตร์รูปทรงอะไรเอ่ย วงอะไรวง วงอะไรคะ
วง
วงอะไรคะ
ลำวงของคุณเหมียวหรือเปล่า
วงรีค่ะ
วงรีนั่นเองค่ะ อ่ะโอเค
อ่ะโอ้โหเริ่มกัดแล้วดูซิมันจะออกเป็นตัว F ตัว A เหมือนครูส้มโอทำไว้หรือเปล่าต้องการหรือเปล่าดูสิคะ
อ่ะเราเอาไม้ออกกันนะคะอ่า นะคะอ่า
ตัว F
อ่านะคะแล้วเราก็จะเอากระดาษออก
แล้วนะคะ เมื่อเราได้ตามแบบที่เราทำแล้วนะคะ นี่นะคะ สวยตามความสามารถของเรานะคะลูกแล้วก็เอาไปตากไปตากแดดก่อนให้แห้งนะคะแล้วค่อยเอาไปซักแล้วก็ใส่ได้ปกติเลยสีจะไม่ออกไปไหนเลยจะอยู่แบบนี้เหมือนเสื้อครูเหมียวเห็นไหมคะเนี่ยใส่นานแล้วนะคะทำเป็นกัดสีกับไฮเตอร์นี่แหละค่ะนี่เห็นไหมคะเป็นตัวอะไรคะสี่สี่เหลี่ยม ตัว A ตัว S นะคะแล้วก็วงกลมตาม รูปทรงของคณิตศาสตร์เลยนะคะไม่ยากเลยเนาะอันนี้คือ
วิธีแรก
วิธีแรกของนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีต่อไปค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการกัดสีเสื้อแบบที่สองกันนะคะเด็กๆอ่าโดยที่แน่นอนอย่างแรกที่เราต้องเตรียมนะคะก็คือเสื้อนะคะเป็นเสื้อที่เรามีนะคะเป็นเสื้อเก่าก็ได้นะคะที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะเราจะเอามากัดสีเสื้อกันนะคะโดยใช้วิธีการอะไรคะคุณเมียว มัดผ้า
มัดผ้าตามแบบที่เราต้องการนะคะมัดแบบไหนก็ได้จะมัดเป็นจุดๆๆก็ได้แต่ครั้งนี้คุณส้มโอจะมัดแบบไหนคะคุณส้มโอคะ
อ่ามัดผ้า ใช่ค่ะ อ่า ค่ะวิธีที่ครูจะสอนนะคะหรือว่าให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันออกแบบนะคะก็คือเราจะใช้วิธีการทางคณิตศาสตร์มาทำนั่นเองนะคะอย่างแรกนะคะเสื้อตัวนี้นะคะครูโอจะใช้วิธีการคาดคะเนนะคะในการวัดระยะห่างนะคะให้เป็นรูปทรงแบบเส้นขนานกันนะคะของตามลายเสื้อเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการเลยกันนะคะ อ่ะเราจะทำเป็นลายทางแนวนอนนะคะเผื่อใครชอบเสื้อลายทางเนาะ อ่าก็คือวิธีแรกนะคะเราก็จะให้ผ้าเนี่ยมาพับผ้ากันก่อนเหมือนพับกระดาษเลยนะคะพับเข้าพับออกนะคะก็คือพับก่อนอ่า พับแบบนี้นะคะเราก็จะพับมานะคะพับ อ่าพับนะคะแล้วก็ขยับมาตรงกลางนะคะแบบนี้เราก็จะได้เป็นทรงแบบนี้นะคะอ่าเสร็จแล้วเราจะมัดนะคะ จากท้ายเสื้อขึ้นมานะคะเราก็จะใช้ยางมัดนะคะ อ่าจากปลายเสื้อขึ้นมานะคะ มัดเป็นตรงปลายเสื้อก่อนเนาะเราจะมัดตรงปลายเสื้อก่อน
กี่รอบก็ได้นะคะสองสามรอบสี่รอบเอาให้แน่นๆนะคะเพราะตรงจุดที่เรามัดนะคะอ่า
ใช่ค่ะ
น้ำยาเนี่ยจะไม่กัดตรงนั้นมันจะเว้นไว้นะคะเป็นสีเดิมของเขา
อ่านะคะต่อไปนะคะเราก็จะคาดคะเนระยะห่างของเสื้อนะคะจากจุดที่เรามัดจุดแรกนะคะคาดคะเนมานะคะแล้วแต่เด็กๆชอบเลยว่าจะให้มันมีระยะห่างเท่าไหร่นะคะอ่ะจุดที่สองโคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะคาดคะเนเอานะคะว่ามันน่าจะออกแบบมาได้ ออกย้อมมัดกัดสีแล้วมันสวยอ่ะประมาณสิบเส้นอย่างนี้นะคะ
สิบเส้น
ก็จะมามัด
ยางนะคะเด็กๆให้
อ่ะแบบนี้นะคะ
รอยยางอะทับกันให้มากที่สุดเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ทับกันอ่ะดึงให้มันทับกันแล้วแต่อาจจะเกิดลายใหม่ขึ้นมาก็ได้อ่ะมัดตัวต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะอ่ามัดไปเรื่อยๆจนถึงหัวนะคะอย่าง
อ่าเราก็มัดเรื่อยๆจนหมดใช่ไหมคะ หมด แบบนี้ค่ะนะคะนี่ชายเสื้อนะคะไปจนถึงตัวเสื้อด้านบนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะอันนี้แบบที่หนึ่งนะเป็น อ่าต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะแบบที่สองนะคะเราจะใช้นะคะคุณสมบัติของรูปวงกลมนะคะมาทำเสื้อนะคะอ่ะ อ่านะคะเรามีเสื้อแล้วเนาะเราก็จะใช้อุปกรณ์อะไรคะ
ซ่อมค่ะเราจะทำเป็นลายอะไรนะคะเขาเรียกอีกอย่างหนึ่ง
อ่าเราจะทำ เป็นนะคะเราจะเอาส้อมเนี่ยมาไว้ตรงกลางเสื้อหรือว่ามุมไหนก็ได้ที่หนูอยากได้เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะอ่าเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมก่อนแล้วเราก็จะหมุนนะคะ
ถูก
เราจะได้เป็นวงกลมแล้วนะคะแล้วก็จะเราจะเอายางนะคะมามัดนะคะเป็นตามเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมไปเลยค่ะให้มันขนานกันนะคะอ่าเส้นที่สองนะคะเราก็จะมัด ตามเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมเลยค่ะ อ่าอันนี้ครูมัดยางนะคะกี่เส้นคะคุณเหมียวคะ
ห้าเส้นค่ะห้าเส้น
อ่าห้าเส้น ห้าเส้นใช่ไหม
ห้าเส้นห้าเส้นนะ
อ่านะคะเราก็จะได้มัดแบบนี้ตามเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมเลยนะคะอยู่ที่ว่าเด็กๆอยากได้เท่าไหร่นะคะหนูก็มัดไปเลยนะคะอ่ากี่เส้นก็ได้นะคะ
กี่เส้นก็ได้ค่ะ ห้าเส้นหกเส้นเนาะ
ใช่นะคะเราก็จะได้เป็นลายแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะ
ตรงตรง
อ่ะก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะคะเราก็จะใช้อุปกรณ์ที่เรามีนะคะอย่างเช่นฝาขวดที่เรามีนะคะอ่าฝาขวดที่เรามีฝาขวดน้ำที่เป็นรูปอ่ารูปร่างของวงกลมนะคะมามัดนะคะอ่าเป็นมัดเป็นวงกลมแบบนี้ตามจุดต่างๆที่เราอยากได้ตามเสื้อนะคะตามจุดต่างๆที่เราอยากได้เลยอยากได้ตรงไหนตรงนี้ตรงนี้หนูจะเอากี่วงกลมกี่ก็ได้นะคะกี่วงกลมก็ได้แล้วแต่นักเรียนเลย
ฝาขวดน้ำนะคะ ค่ะ แล้วแต่เนี่ย อ่าแล้วแต่เด็กๆจะออกแบบมาทีนี้เราจะมาหยดค่ะ
ต่อไปขั้นตอนวิธีการยอการกัดสีเสื้อนะคะ
เด็กต้องมีถังรองนะคะมีถังหรือกระมังนะคะพวกเมียจะหยดตามท่อตามป้องนะคะ เทนะคะเทใส่ นะแก้วนะคะค่อยๆหยดนะคะเด็กๆค่ะ
เอาน้ำยาซักผ้าขาวแยกออกใส่แก้วไว้เนาะ
อ่า จะเทตรงไหนก็ได้นะคะเทตรงไหนก็ได้ อยากให้เขากัดตรงไหนอยากให้สีกัดตรงไหนแล้วก็เทลงไปนะคะ
อย่าลืม
ถ้าใครมีแว่นตาก็ใส่ได้เนาะใส่แว่นตาได้
ใช่ใส่แว่นตาอย่าลืมใส่ถุงมือตลอดนะคะอย่าลืมใส่ถุงมือนะ
ต่อไปอะไรคะก้นหอยเนาะรูปวงกล
อ่าเป็นวงกล
มนะคะ วงกลม ตรงกลาง ตรงกลางเลย เราอยากเทใส่ตรงไหนเราก็เทใส่ครูเหมียวเลือกตรงกลางนะคะ เดี๋ยวมันก็กระจายออกไป ขอถุงค่ะพี่ส้มโอค่ะ อันนี้เราต้องอบอยู่ในให้ใส่ถุงไว้อบนะคะ มันจะเกิดความร้อนอย่างเงี้ยแล้วมันจะกัดสีเสื้อได้ดีมากๆเลยนะคะ ทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วค่อยแกะออกนะคะ เราไปล้างนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ นี่ อันนี้เป็นจุก เราจะ เราจะเทใส่เฉพาะที่จุกเป็นจุกนะคะ
เสร็จแล้วนะคะหลังจากที่เรานะคะกัดสีเสื้อไปนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เด็กๆก็จะแกะหนังยางออกมา แล้วเราก็จะได้ลายเสื้อตามนี้เลยค่ะเด็กๆ เย้ ค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทำนะคะ แล้วถ่ายรูปนะคะ เอามาอวดคุณครูกันนะคะว่าได้ ลายเสื้อแบบไหนมานะคะอ่าใครที่เอาถ่ายรูปมานะคะ เรามีของรางวัลต่างๆให้ด้วยนะ อย่าลืม
ของรางวัลเราสวยด้วยนะคะ ใช้ได้ทุกคนนะคะ อย่าลืมเอาผลงานมาอวดคุณครูนะคะ กลุ่มสาระคณิตศาสตร์และก็ศิลปะด้วยนะคะ วันนี้คุณครูทุกท่านไปก่อนนะ
เย้ บ๊ายบาย